สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตัดดอกไฮเดรนเยียนะคะ ที่โทรมแล้ว อย่างดอกนี้ และทีนี้วิธีตัด เราจะตัดยังไงเพื่อที่จะให้ เขามีดอกในปีต่อไปอีก เราก็จะดูวิธีนี้นะคะ ก็คือ นับจาก ฐานช่อนะคะ ตรงนี้ ข้อที่หนึ่ง ตรงนี้ข้อที่1 2นี่นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เขากำลังจะแตกกิ่งใหม่ออกมา กับตรงนี้เห็นไหมเอ่ย ก็คือนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะตัด เหนือตรงนี้ ตัดบริเวณนี้ แล้วปีถัดไปเขาก็จะแตก สองกิ่งนี้ออกมา เราก็จะได้พุ่ม ของไฮเดรนเยีย ตรงนี้จะเป็น กิ่งใหม่ของปีหน้านะคะ วิธีการเลือกกิ่งที่จะนำมาชำนะคะ เราก็จะเลือกกิ่งที่ ไม่มีช่อดอกที่เขาไม่ได้ออกดอกนะคะ เนี่ยค่ะแบบนี้ใช้ได้ แบบนี้ ใช้ได้นะคะ เราจะตัดเขาออกมาชำเพื่อที่จะ ขยายพันธุ์ไฮเดรนเยียต่อไปค่ะ นี่นะคะเป็น บริเวณที่ สำหรับวางกระถางเล็กกระถางปักชำนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะวางไว้ตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกต่อเนื่องกันหลายวันนะคะ เขาจะได้รับน้ำตลอดเวลา เดี๋ยวพี่หน่อยจะรดน้ำนะคะ หลังจากนี้อีก1 เดือน มาดูกันนะคะว่าเขาจะติดหรือเปล่า